สองยามภูมิใจเสนอ นวนิยายชีวิตยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์แห่งการประพันธ์ แม่อนง แผ่นดินของเรา ภาคกลาง ตอนที่แปด ราวกลางเดือนพฤษภาคมครอบครัวของพระวรนาถก็เดินทางกลับพระนครขณะที่ความร้อนค่อยบรรเทาเบาบางลงเพราะฝนที่เริ่มโชยกระปิดกระปรอยลงมาในบางวัน จิระเวชซึ่งเงียบเหงามาเป็นเวลาช้านานกลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยเสียงปีอาโนของสายสวรรค์เริ่มครางกระหึ่มทุกเช้าเย็นเสียงคุณพระกับคุณนายหัวเราะและสีหน้าของอัชราซึ่งคล้ำเพราะกร้านแดดและลมแต่ก็แจ่มใสไปด้วยความสุข ทุกคนสังเกตเห็นได้ว่ากลับจากทุ่งวัวแล่นครั้งนี้ดูหล่อนสดชื่นกว่าเดิมมากในตาที่ไม่เคยแสดงความยินดียินร้ายเป็นประกายสุขใสแก้มที่เคยซีดก็เรื่อขึ้นด้วยเลือดฝาด วันหนึ่งสายสวรรค์ได้รับความประหลาดใจเมื่อได้ยินเสียงหวานของใครคนใดคนหนึ่งพึมพำเพลงเขมรไซโยกแว่วออกมาจากห้องเช้า ค่อยย่องเข้าไปดูก็เจอพี่สาวกำลังจัดแจกันดอกไม้งึมงำอยู่คนเดียว หล่อนย่องกลับออกมายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งที่หน้ามุกยกมือขึ้นเกาศีรษะส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อหูตนเอง พี่ใหญ่ร้องเพลง เห็นทีเรื่องราวทั้งหลายแหล่จะลงเอยกันได้ละกระมัง หล่อนเปิดประตูเข้าไปในห้องนั่งเล่นทรุดตัวลงบนม้านั่งหน้าปีอาโนที่เปิดอยู่แล้วก็ลงมือเล่นทำนองเพลงนั้นตามไปช้าๆชั้นแรกก็แผ่วเบาแต่เมื่อดีดไปดีดไปนิ้วที่วางลงแตะคีย์งาก็แรงเข้าแรงเข้าทุกทีด้วยความย่ามใจจนไม่รู้ว่าพี่สาวเข้ามายืนอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไรกระทั่งรู้สึกมือของอัชราแตะที่ไหล่จึงได้หยุดหันไปหัวเราะเก้อเก้อ อึ่งไม่ได้ยินพี่ใหญ่ร้องเพลงมานานแล้ววันนี้ได้ฟังแล้วเกิดมันเขี้ยวขึ้นมาบ้าง แต่คนฟังเขาไม่รู้เรื่องจะคิดว่าแม่อึ่งโกรธใครมาแต่ที่ไหนนะสิพี่สาวขมวดคิ้ว ดังหรือกระเทือนไปทั้งบ้านยังก็ตึกจะถล่มทลายคุณพ่อตื่นหรือยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป สายสวรรค์ลุกจากที่นั่งตรงเข้ากอดพี่สาวแล้วว่า จะถูกคุณพ่อดุหรือคุณน้าด่าอึ่งก็ยอมเมื่อได้แสดงความยินดีกับพี่ใหญ่ อัชราเลิกคิ้วยินดีอะไรกัน อ้าวก็เขมรไซโยกเพลงนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหรอกหรือคะอึ่งหมายความว่าคุณนเรนมาเมื่อคืนนี้คงกำหนดวันพิธีกันแน่นอนแล้วคุณพ่อท่านก็ดูเหมือนจะเข้าใจอย่างนั้น พี่สาวมองหน้าน้องสาวหน่อยหนึ่งอย่างยิ้มยิ้มครั้นแล้วก็หลบตาเดินเข้าไปเอานิ้วแตะคีย์ปีอาโนเล่นเบาๆเอาเถอะกำหนดกันแน่นอนเมื่อไหร่แม่อึ่งเป็นคนแรกที่จะได้ฟังข่าวจากพี่ ต่อมาหล่อนก็เดินออกจากห้องไป สายสวรรค์มองตามจนลับตาแล้วก็ถอนใจ นี่เขารักประสาอะไรกันหล่อนรำพึงมั่นกันมาตั้งหกปีโดยไม่พูดถึงกำหนดแต่งงานมันไม่ทันอกทันใจเหมือนเรื่องยายพักกับพลานใหญ่ของเขาเสียเลย อย่างหญิงสาวที่สนใจชีวิตของคนอื่นทั่วไปสายสวรรค์สังเกตเห็นได้ว่าการมาเยี่ยมของนเรนทุกครั้งนับตั้งแต่หล่อนและพี่สาวกลับจากทุ่งวัวแล่นไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างไปกว่าการมาเยี่ยมเยียนที่นเรนเคยมาก่อนเขาเดินทางไปศึกษาณต่างประเทศ อัชราคงปฏิเสธอย่างที่เคยปฏิเสธเพียงแต่ละมุนละม่อมกว่าอ่อนหวานนุ่มนวลกว่าที่จะออกไปเที่ยวเตร่นอกบ้านโดยปราศจากสายสวรรค์หรือบุคคลที่สามร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นเวลากลางคืนหรือกลางวัน พี่ใหญ่ของเธอน่ะโบราณเสียยิ่งกว่าคนโบราณที่สุด ครั้งหนึ่งนเรนเคยเอ่ยกับหล่อนขณะที่ฉวยหมวกเดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงออกมาสวนกันที่หน้าตึกภายหลังที่พยายามชวนอัชราไปดูละครที่สวนมิสกวันด้วยกันไม่สำเร็จ แต่แล้วในเย็นของวันรุ่งขึ้นเมื่อเขามาเยี่ยมอีกครั้งขณะที่กลับออกมาจากศาลาในสวนหลังบ้านนเรนก็บอกหล่อนว่า บางทีพี่ใหญ่ของแม่อึ่งอาจจะถูกและฉันผิดในเรื่องโบราณโบราณอย่างนั้นบางทีคนเราที่ยังไม่ได้แต่งงานไม่ควรจะไปไหนต่อไหนด้วยกันในเวลาวิกาลฉันยอมเขาแล้วละในเรื่องนี้ ชายหนุ่มก้าวเข้าไปจับไหล่ทั้งสองของหล่อนรู้ไหมล่ะว่าเราจะแต่งงานกันเดือนสิงหาคมนี่แหละตกลงกันเมื่อกี้นี้เองเหรอคะหญิงสาวอ้าปากค้างจ้ะสิงหาคมนเรนเขย่าไหล่หล่อนค่อนข้างแรงในตาเป็นประกายด้วยความดุดันมากกว่าจะตื่นเต้นยินดีจะได้หมดกังวลทุกคนจะได้สบายใจสักทีคุณพ่อคุณแม่ของฉันคุณน้าแม่ใหญ่ตลอดจนกระทั่งแม่อึ่งเอง ในทันทีที่เขาผละจากหล่อนไปสายสวรรค์ก็ปราดลงไปในสวนสายตาสอดสายหาพี่สาวจนกระทั่งถึงศาลาเล็กหลังนั้นหล่อนรู้สึกประหลาดใจที่แลเห็นอัชรานั่งหันหลังให้อยู่บนไม้ยาวคงกำลังเหม่อหรือใจลอยด้วยคิดอะไรเพลินอยู่จนกระทั่งน้องสาวขึ้นบันไดไปถึงชั้นบนจึงสะดุ้งหันกลับมาพอเลยเห็นสีหน้าของพี่สาวสายสวรรค์หยุดชะงักอยู่กับที่รู้สึกเสียวปราบเข้าไปในหัวใจ ในตาของอัชราแดงก่ำเหมือนเพิ่งผ่านการร้องไห้มาใหม่ๆแก้มที่เคยเรื่อไปด้วยสายโลหิตซีดเผือดราวกับอดนอนมาหลายคืนติดๆกันแต่ทันใดที่เห็นน้องสาวหล่อนก็ฝืนยิ้ม คุณพ่อให้หาเหรอเสียงของหล่อนยังไม่หายเครือแต่สายสวรรค์ก็ทำเป็นไม่สังเกตเห็นอาการพิรุธเหล่านั้น เปล่าค่ะอึ่งจะมาฟังข่าวดีจากพี่ใหญ่น้องสาวก้าวเข้าไปหาตามองไปทางหนึ่งซึ่งไม่ใช่หน้าพี่สาว จริงอย่างคุณนเรนบอกเลยคะว่ากำหนดวันงานกันแล้วเดือนสิงหาคมเนี้ย พี่สาวพยักหน้ากิริยาของหล่อนค่อยเป็นปกติขึ้นด้วยการบังคับ เท่านั้นเองเป็นอย่างมากที่หล่อนรับรองยืนยันวาระสำคัญที่สุดวาระหนึ่งในชีวิตของหญิงสาว สายสวรรค์ยืนกระสับกระส่ายด้วยความอึดอัดใจ หล่อนรู้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไประหว่างอัชรากับนเรนไม่มีความตื่นเต้นไม่มีกิริยาอาการใดๆที่จะส่อแสดงให้เห็นว่าหล่อนหรือเขาสนใจใยดีต่อกำหนดนั้น ชั่วขณะหนึ่งสายสวรรค์อยากจะออกมาเสียให้พ้นเพื่อว่าพี่สาวจะได้มีโอกาสอยู่แต่ลำพังสำหรับขบคิดหรือไขปัญหาซึ่งคงจะกำลังเผชิญหน้าอยู่เวลานั้นแต่ในขณะเดียวกันก็อยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแม้จะไม่มีโอกาสช่วยเหลือได้ในทางอื่นใดอย่างน้อยก็สำหรับเห็นอกเห็นใจด้วย ในความทรงจำและศรัทธาของสายสวรรค์อัชราสำหรับหล่อนคือแม่พิมพ์ของผู้หญิงไทยที่หล่อนคิดว่าน้อยคนจะเป็นได้รอบคอบสุขุมมั่นคงและไม่เคยทำอะไรผิดจารีตประเพณีชั่วชีวิตของหล่อนเท่าที่สายสวรรค์จำได้หล่อนไม่เคยเห็นพี่สาวโกรธหรือร้องไห้ อัชราเปรียบเสมือนหนึ่งแหล่งหลบภัยสุดท้ายที่หล่อนและภัคคินีก่อนที่จะไปอยู่ในอ้อมอกของธำรงจะหันไปพึ่งได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นธรรมดาที่จะรู้สึกสะเทือนใจที่เห็นพี่สาวอยู่ในสภาพนั้นเป็นครั้งแรก หล่อนยืนลังเลอยู่หน่อยนึงเพื่อหาโอกาสที่จะถอยกลับลงมาขณะนั้นเองอัชราก็เอ่ยขึ้นอีก แม่เอิง คราวนี้ทั้งกิริยาและเสียงของหล่อนเป็นอัชราคนเดิมทุกประการพอที่น้องสาวจะคลายความอึดอัดใจลงไป พี่ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าพี่รู้ว่าแม่อึ่งรู้ น้องสาวทรุดนั่งลงบนไม้ยาวเดียวกันหันไปหาพี่สาวครึ่งครึ่ง อะไรคะ ว่าพี่ร้องไห้อัชราหัวเราะเบาๆจะเข้าใจว่าเพราะตื่นเต้นหรือดีใจก็แล้วแต่เธอมันอดไม่ได้จริงๆจู่ๆเขาก็มาเอ่ยถึงเรื่องนี้ขึ้น พี่ใหญ่คงลืมคิดว่าฉันไม่ใช่เด็กอย่างแต่ก่อนต่อไปอีกแล้วสายสวรรค์คิดความใกล้ชิดเคยชินที่อยู่ร่วมกันมาแต่อ้อนแต่ออกพอที่หล่อนจะบอกได้ถึงความแตกต่างระหว่างน้ำตาของความดีใจหรือเศร้าหมองแต่ทั้งหมดที่หล่อนพูดออกมาก็เพียง อึ่งดีใจด้วยจนไม่รู้จะพูดยังไงถูกทีเดียวค่ะที่พี่ใหญ่จะหมดกังวลไปเสียที ก็จริงถ้าอึ่งหมายถึงชีวิตโสดของพี่อัชราถอนใจแต่อย่าลืมว่าในการรับชีวิตใหม่หมายถึงความรับผิดชอบอีกหลายอย่างเหมือนกันแทนการรับผิดชอบในตัวของตัวคนเดียวอย่างแต่ก่อนต่อไปพี่อาจจะต้องรับแทนถึงสองคน หล่อนหมายถึงนเรนและสายสวรรค์ก็เข้าใจด้วย บัดนี้ก็เป็นอันแน่นอนแล้วว่าแทนความกระตือรือร้นสนใจหรือตื่นเต้นยินดีในการที่จะได้เป็นเจ้าของคนรักผู้ที่หล่อนหวั่นวิตกในอนาคตแทนโดยเด็ดขาดต่อไป อัชรากลับเกิดความกังวลใหม่สายสวรรค์รู้สึกว่าเสียงของพี่สาวบอกความลังเลและหวาดหวั่นชอบกล แต่ไหนแต่ไรมาพี่คิดว่าความรักอย่างหนักแน่นของผู้หญิงเรารักอย่างเงียบๆอยู่ในใจคงจะชนะผู้ชายได้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนร้ายไอ้มหาโจรเจ้าชู้หรือเพียงคนใจร้อนและก็โลเลเฉยๆอัชราพูดต่อไปด้วยเสียงเรื่อยๆเนือยๆตามนิสัยของหล่อนเปล่าแม่อึ่งอย่าเข้าใจผิดว่าศรัทธาในข้อนี้ของพี่เปลี่ยนแปลงไปถึงเดี๋ยวนี้พี่ก็ยังมีความมั่นใจอย่างนั้นข้อลำบากยากใจมันอยู่ตรงตัวของเราเองครั้งหนึ่งที่ผู้หญิงเราก้าวผิดเออพี่หมายความว่าครั้งหนึ่งที่ผู้หญิงเราเผลอตัวปล่อยให้ผู้ชายเขาเห็นจุดอ่อนแอแล้วอำนาจในการเหนี่ยวรั้งก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในมือของเขาทันทีและผู้หญิงเราจะตกอยู่ในสภาพของเพศที่จะต้องอยู่ในโอวาทและเชื่อฟังซึ่งไม่ต่างกับทาสต่อไปไม่ว่าจะอยู่กินกับชายที่เป็นผู้ชายหรือในร่างของผู้ชายที่เป็นปีศาจปลอมแปลงมา อัชราพูดแปลกอย่างที่หล่อนไม่เคยพูดแต่น้องสาวก็คงก้มหน้านิ่งฟังต่อไปโดยดุษณีครั้นแล้วในปัจจุบันทันทีพี่สาวก็ยกมือลูบหลังหล่อนหัวเราะน้อยๆ อย่าถือสาอารมณ์ของพี่เลยแม่เอิงหล่อนบอกวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงงงงันไปหมดจนกระทั่งลืมบอกคุณพ่อกับคุณน้าว่ายายพักก็จะมาถึงพรุ่งนี้พี่ได้รับโทรเลขเมื่อบ่ายนี้เอง สายสวรรค์คิดว่าในฐานะครูหล่อนอาจต้วมเตี้ยมเชื่องช้าแต่ในฐานะผู้แพร่ข่าวดีหล่อนอาจทำหน้าที่ได้เร็วเท่าหรือเร็วกว่าบุรุษไปรษณีย์หนุ่มๆด้วยซ้ำไป ภายในค่ำวันนั้นก่อนที่เวลาอาหารจะผ่านพ้นไปทุกคนในจิรเวชก็รู้กันทั่วถึงกำหนดวันสมรสของอัชราและการขึ้นมาของภัคคินี สีหน้าของคุณพระอิ่มเอิบไปด้วยความสุขเมื่อทราบข่าวนี้ถอนใจยาวขณะที่เอ่ยกับเพทาย สิ้นห่วงไปอีกรายยังเหลือก็แต่ยายอึ่งเท่านั้นแหละ สายสวรรค์ซึ่งกำลังเลื่อนจานรองกาแฟไปให้ท่านบิดาเงยหน้าขึ้นสบสายตาอัชราแล้วก็ยิ้มยิ้มว่า อึ่งไม่เป็นห่วงผูกคอคุณพ่อไปนานหรอกค่ะ เอาทำไมล่ะข่าวดีอีกหรือ สีหน้าคุณพระฉงน คนดีของอึ่งมาถึงเมื่อไหร่ก็ก็หยวนกันเท่านั้นเอง เพทายมองหน้าลูกเลี้ยงอย่างงงๆคุณพระหัวเราะลั่น หยวนโอ้โหครูกระทรวงธรรมการรู้จักใช้คำพันนี้ด้วยเหรอท่านถาม ว่าแต่เมื่อไหร่ล่ะคนดีของให้อึ่งถึงจะมาแล้วก็ใครคือผู้ชายโชคดีคนนั้น ไม่ใช่คนปูนรุ่นพรานใหญ่แห่งทุ่งวัวทุ่งควายหรือหนุ่มเคราเขียวอย่างนเรนแน่สายสวรรค์คิดหัวเราะเรื่อนอยู่ในใจแก่คุณพระหล่อนตอบว่าในฝันข้าในฝันแต่คุณพ่อจะมั่นใจว่าเขาโชคดีไม่ได้เท่าๆกะจะว่าโชคร้ายก็ไม่ถูกอึ่งอาจจะต้วมเตี้ยมอย่างคุณยายแล้วบางทีอาจจะร้ายเหมือนแม่เสือสำหรับเขาต้องแล้วแต่ลักษณะของผู้ชายคนนั้น ทุกคนหัวเราะ ตกลงสายสวรรค์ก็ยังคงเป็นสายสวรรค์ไม่มีอุดมคติมั่นอะไรในชีวิตอนาคต แล้วแต่โชคชะตาจะพาไปยังไม่เคยมีความรักหรือชายคนใดจะได้เคยย่างเข้ามาในชีวิตหล่อนและยังไม่รู้ใจตนเองด้วยซ้ำว่าต้องการผู้ชายในลักษณะใด คุณพระหันไปถามอัชราว่า ตกลงกันหรือเปล่าล่ะว่าแต่งแล้วจะอยู่กับพ่อก่อนหรือจะพากันไปอยู่กับเจ้าคุณเลย ยังค่ะ อัชราก้มหน้าตอบเสียงเบา แต่ท่านนเรนเขาตกลงใหญ่ก็จะอยู่ที่นี่ก่อนถ้าถ้าคุณพ่อกับคุณน้าไม่ขัดข้องขัดข้อง เพทายเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรกไม่ใหญ่คงหมายถึงน้ามากกว่าคุณพ่อเขาเอาอะไรมาคิดว่าคุณพ่อหรือน้าจะขัดข้องข้อสำคัญมันอยู่ที่นเรนเขาอย่างไม่ใหญ่ว่าต่างหากล่ะ คุณพระวรนาถพยักหน้าเนิบๆอย่างครุ่นคิด จริงของเพทายเขาท่านพูดช้าๆตั้งแต่ไปนอกกลับมารู้สึกว่าเด็กคนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปชอบกลเขาอาจต้องการชีวิตอิสระที่จะอยู่โดยเฉพาะกับแม่ใหญ่โดยไม่มีใครปะปนคติฝรั่งเขามีอยู่นี่ว่าคนเราที่แต่งงานแล้วไม่ควรจะอยู่ร่วมบ้านเดียวกับครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวหรือว่าเจ้าสาวบางทีมันก็อาจจะถูกของเขาข้อนั้นพ่อยกให้ไว้ตกลงกันเองพ่อยินดีทุกอย่างแต่นี่แน่ไม่อึ่งนะอย่าลืมสั่งเจ้าทศว่าพรุ่งนี้จะต้องไปรับเยพักที่ขบวนรถด่วนไม่บอกล่วงหน้าไว้เดี๋ยวถลายไปบ่อนไก่บ่อนปลาอีกล็อกเด็กเวรคนนี้ ภักคินีมาถึงพระนครในวันรุ่งขึ้นทุกคนรู้สึกแปลกใจที่หล่อนดูไม่ค่อยชื่นบานเหมือนก่อนหล่อนไม่ถึงกับซูบผอมหรือซีดเซียวจนผิดตาไปอย่างไรแต่ความกระปี้กระเป๋าร่าเริงแจ่มใสหายไปจากสีหน้าในตาและน้ำเสียงเท่านั้น ขณะที่นั่งเรือจ้างข้ามฝั่งจากบางกอกน้อยมาท่าช้างวังหน้าหล่อนบ่นถึงอาการปวดศีรษะจากความร้อนอบอ้าวที่ได้รับมาบนรถ ตั้งแต่ถูกกระปากกัดคราวนั้นแล้วสุขภาพของพักไม่ค่อยดีเลยค่ะหล่อนเรียนคุณพระสามวันดีสี่วันไข้เหมือนคนขี้โรคยิ่งระหว่างเนี้ยฝนที่โน่นตกอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นยิ่งไม่กล้าออกไปไหนคุณอาถึงได้ลบเล้าให้ขึ้นมาอยู่กับคุณพ่อชั่วคราวจะได้รักษาตัวให้เรียบร้อย ก็ดีแล้วจะได้อยู่ถึงงานพี่ใหญ่เขาทำรงขึ้นมาจึงค่อยลงไปพร้อมกันในตอนนั้น คุณพระบอก ยายพักคงยังไม่รู้ว่าอัชรากับนเรนเขาตกลงกันแน่นอนแล้วเพทายว่าสิงหาคมนี่แหละหรือคะสีหน้าของภัคคินีเรื่อขึ้นพี่ใหญ่ไม่เห็นส่งข่าวดีให้รู้เนื้อรู้ตัวบ้างเลย พี่ก็เพิ่งแน่ใจเมื่อวานนี้ อัชราตอบมาจากหลังคุณพ่อ หมายความว่าปุบปับคุณนเรนก็มาจับมือจะชวนเข้าโบสถ์น้องสาวหัวเราะ ชั่วขณะหนึ่งรู้สึกเหมือนหล่อนกลับไปเป็นภัคคินีคนเก่าเพียงแต่พี่สาวอดสังเกตไม่ได้เท่านั้นว่ากังวานในเสียงหัวเราะขาดไปในตาที่เคยแจ่มใสก็เต็มไปด้วยความครุ่นคิด อึ่งสงสัยตังหงิดตังหงิดแล้วล่ะค่ะพี่ใหญ่สายสวรรค์ปรารภกับพี่สาวในวันรุ่งขึ้นขณะอยู่ด้วยกันในห้องเช้า ว่าเยพักคงมีเรื่องอะไรถึงได้นอนกระสับกระส่ายตลอดคืนตื่นขึ้นก็ซึมกระทือเหมือนกับถูกคุณอย่างนั้นแหละจะเกี่ยวกันในพลานเออคุณอาเสียละกระมังไม่งั้นทำไมจะมาคนเดียว เหลวไหลพี่สาวดุก็เขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ค่อยสบายคุณอาให้ขึ้นมารักษาตัวที่ไม่ตามมาส่งเพราะงานเต็มมือต่างหากเล่า น้องสาวส่ายศีรษะอย่างไม่แน่ใจกระปะอะไรฤทธิ์เดชมันจะถึงเพียงนั้นเห็นเขาว่ากันแต่ว่าคนแข็งแรงอย่างยายพักกัดวันนี้รุ่งขึ้นสองสามวันแผลหายไม่มีอาการเปื่อยพังทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นปกติหรือหรือบางทีนึกได้แล้วครับพี่ยายอะไรอีกแล้ว ยายพักมีมี แต่ก็ไม่เห็นสวิงสวายคายแก้วอะไรตอนเช้าสักนิดเดียว อย่ามัวล่ำไรอยู่เลยเดี๋ยวได้ไปโรงเรียนสายอีกหรอกครูอะไร ช่วยไม่ได้ค่ะน้องสาวเดินส่ายหน้าออกจากประตูไปมันติดนิสัยมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแต่ใครจะไปร้านหมอเป็นเพื่อนยายพักคะ ช่างเถอะนั่นเป็นธุระของคุณน้ากับฉัน เปล่าการตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนของหมอไม่ได้เหลือความสงสัยไว้แต่อย่างใดในเรื่องพิษเรื้อรังของงูร้ายหรืออาการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของภัคคินีเขาจ้องดูหล่อนอย่างพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหันไปหาเพทายและอัชรา ปกติทุกอย่างครับทั้งปอดหัวใจและอื่นๆเขาอธิบายจะลองตรวจเลือดดูอีกทีแต่ก็เห็นจะไม่มีอะไรเข้าใจว่าจะเกี่ยวกับประสาทมากกว่าอาการไข้ก็เชื่อว่าจะมาจากนั้นยังมีคนเป็นอันมากเข้าใจว่าความทรุดโทรมของร่างกายสำคัญกว่าทางใจแต่นั่นไม่จริงเลยอดนอนคืนเดียวเสียแรงกว่าทำงานหนักสามวันห้าวันด้วยซ้ำไปในขั้นนี้ผมคิดว่ายังไม่ต้องทำอะไรขอแต่ให้ได้อยู่เงียบๆและก็ห่างไกลจากความกังวลและการกระทบกระทั่งทางใจให้มากเท่าที่จะมากได้เท่านั้นอาการอย่างนี้ข้อสำคัญอยู่ที่คนไข้มากกว่าหมอ เท่านั้นเองที่เขาจะแนะนำได้ แล้วเพทายกับมัชราก็จากมาด้วยความเบาใจในความวิตกและหวั่นใจในปัญหาแท้จริง อะไรกันแน่ยายพัก เพทายถามลูกสาวเมื่อกลับมาถึงบ้านและอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องนอน อะไรกันแน่ขอให้แม่รู้เรื่องบ้าง ก็ไม่มีอะไรจริงๆนี่คะคุณแม่ ลูกสาวตอบพลางหัวเราะอย่างอ่อนใจนอกจากอย่างที่พักได้เล่าให้ฟังแล้วเท่านั้น ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นระหว่างพักกับคุณทำรองนับแต่พ่อเขากับแม่จากมา ไม่มีความกินแหนงแคลงใจหรือมีปากเสียงอะไรกัน ภัคคินีหัวเราะลั่นจนเพทายอดรู้สึกไม่ได้ว่าดังเกินกว่าความจำเป็นตายคุณแม่ช่างเอาอะไรมาคิดพักผิดใจกับคุณอาคุณพระช่วยยังก็ว่าเป็นธรรมดาเสียเหลือเกินที่ความไม่สบายใจของคนเราจะต้องมาจากเรื่องพนันนั่นน่ะพระของพักอีกองค์หนึ่งแหละค่ะนอกจากคุณพ่อคุณแม่ เพทายได้ฟังก็ถอนใจความสงสัยขั้นต่อไปของเธอก็ทำนองเดียวกับสายสวรรค์อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงของร่างกายภัคคินีตามกฎธรรมชาติซึ่งยังไม่อาจพิสูจน์กันได้จนกว่าอาการอื่นๆจะปรากฏตามมาในภายหลัง แต่คุณพระผู้สามีเธอบอกภายหลังที่ลูกสาวออกไปช่วยอัชราเก็บดอกกุหลาบอยู่ในสวนว่า ถ้าดิฉันเดาไม่ผิดคุณพระคงจะได้หลานเพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เองว่าอาการของเยพักน่ะเหมือนดิฉันเมื่อตั้งท้องแก่ทุกอย่าง กดดีสามีหัวเราะจับมือคุณนายสาวมากุมไว้ฉันจะได้เป็นตาสักทีเธอก็จะได้เป็นยาย